วันนี้ถ้าถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายตอบโต้ แล้วกัมพูชาไปขยายประเด็นต่อว่าเราตอบโต้เกินกว่าเหตุ
อืม
เราตอบโต้โดยที่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่กับระเบิดกัมพูชาเนี่ยสิ่งที่มันจะกลายเป็นปัญหาคือเราจะถูกยกระดับเรื่องนะมันจะเป็นกลายเป็นปัญหาว่าเรากับกัมพูชาเนี่ยเป็นเด็กสองคนทะเลาะกันเพราะฉะนั้น
อืม อ่า
ผมว่าวันนี้ประเทศไทยเจอโจทย์ที่ยาก
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ครับครับครับ
นะครับก็คือเหมือนกับเราเรามีเพื่อนบ้านที่แบบกระล่อนน่ะ
อืม
หน้าด้านเอาทุกทาง เพราะฉะนั้นพอมีเรื่องเพื่อนบ้านที่กระล่อนเอาทุกทางเนี่ย
ครับ
เขวี้ยงข้าวของมาใส่บ้านเราเนี่ยถ้าเราเขวี้ยงกลับทันทีเนี่ยไอ้เพื่อนบ้านคนนี้กล้าไปแจ้งตำรวจด้วยนะว่าเราเป็นคนเขวี้ยงมันก่อน
อ่า
แล้วมันจะกลายเป็นว่าตำรวจก็จะบอกว่าอ๋อคุณสองคนเนี่ยผิดทั้ง
ครับ
ทะเลาะกัน
คู่ทะเลาะกันเพราะฉะนั้นคุณไปเคลียร์กันเอง
อืม
ผมว่าตอนนี้โจทย์ยากของเมืองไทยคือ เราต้องสู้ตามกติกา ขณะที่เพื่อนบ้านเนี่ยไม่สู้ตามกติกา
อืม
เนี่ยคือปัญหาว่าเราจะแก้เกมนี้ยังไง แล้วโหมันคิดยาก
อืม
นะครับถ้าเราผิดกติกาไอ้เพื่อนบ้านเนี่ยร้องเรียน แล้วต่างชาติก็จะเข้ามาคณะมนตรีความมั่นคงซึ่งควรจะอยู่ข้างไทยเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นเข้าข้างกัมพูชา
ครับ
หรือขั้นต่ำสุดบอกคือคุณผิดทั้งคู่
ครับ
งั้นเราไม่ยุ่งเรื่องของคุณ